การ์ดจอเนี่ยแพงทะลุจักรวาลไปแล้วนะครับ ล่าสุดฮาร์ดดิสก์ SSD ก็แพงอยู่เพราะเอาไปขุดเหรียญเชียร์ได้ ทีนี้สิ่งที่ตามมาล่าสุดก็คือแรมกำลังจะแพงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอ้ยเลิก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 ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์แล้วโอ้ย มาบอกข่าวร้ายครับคุณผู้ชมนะฮะว่าตอนนี้ แรมกำลังจะกลับมาแพงอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ได้หมายความว่าใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้หมายความว่ามีการเอาแรมไปขุดคริปโตอะไร <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละกรณีกันนะฮะงานนี้เนี่ยรายงานขึ้นมาโดย SK Hynix ครับ SK Hynix เนี่ยเป็นผู้ผลิตแรมอันดับ 2 ของโลก ใหญ่พอๆกับซัมซุงผัดกันขึ้นผัดกันลงนะฮะแล้วก็เป็น 2 รายหลัก ถ้า 2 รายหลักของโลกนี้มีปัญหา วงการแรมทั้งโลกมีปัญหาครับ นั่นก็คือซัมซุงกับ SK Hynix ซึ่งเป็นเกาหลีทั้งคู่ นี่เราฝากความหวังเรื่องแรมของทั้งโลกนี้ไว้ที่เกาหลีที่เดียวเลยนะ <laughs> โอ้ลึกมากนะครับ สุดยอด SK Hynix ผู้ผลิตแรมรายใหญ่ออกมารายงานว่า สายการผลิตมีปัญหาครับ ตอนนี้นะครับในโรงงานของ SK Hynix นะครับ มีปัญหาว่ามีแรมที่ประสบปัญหาทางการผลิต ผลิตเสร็จแล้วใช้ออกมาทำงานไม่ได้ ถึง 240,000 เวเฟอร์ เวลาเขาผลิตแรมเขาก็เหมือนผลิต CPU มันเป็นหลักการคล้ายๆกัน ก็คือเขาจะยิงซิลิคอนออกมาเป็นแผ่นเวเฟอร์นะครับ แผ่นเวเฟอร์ก็เป็นแผ่นกลมๆ สัดส่วนไซส์ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณ 12 นิ้ว 1 ฟุตนะครับ แผ่นเวเฟอร์ตัวนี้เนี่ยข้างในมันก็จะถูกกัดเป็น ชิป NAND flash นะครับ หรือว่า memory นะครับ ซึ่งตัวนี้จะถูกเอาไปเรียงบนแผงวงจรอีกทีหนึ่งว่าคุณจะเอาไปใช้เป็นอะไรล่ะ คุณจะเอาไปเป็น SSD คุณจะเอาไปเป็นแรมคุณจะเอาไปเป็น thumb drive คุณจะเอาไปเป็นแบบไหนก็เรียงกันได้นะครับ มีการคัดเกรดแล้วก็เอาไปใช้อีกทีหนึ่งนะครับ เขาถึงบอกว่า มันพังไป 240,000 เวเฟอร์คือกลมๆอย่างนี้นะครับซึ่งไอ้นั้นน่ะในนั้นน่ะโอ้โหมหาศาล เอาไปทำแรมเป็นเม็ดแรมได้เป็นร้อยๆเม็ดนะครับ แล้วก็ คิดออกมาเป็นสัดส่วนถึง 13% ของการผลิตแรมทั้งหมด จึงทำให้ ปริมาณแรมในท้องตลาดจะขาดตลาดในอนาคตนี้อย่างแน่นอนนะครับ ดูข่าวนี้จบแล้วนะครับ ผมแนะนำให้กดเข้า Lazada หรืออะไรก็ได้ หรือโทรเข้า JIB ร้านคอม Advice อะไรก็ตามแต่นะครับ สั่งซื้อแรมเลย <laughs> นะก่อนที่จะขาดตลาดโอ้ยิ่งทำอย่างนี้ก็ยิ่งขาดตลาดเร็วขึ้น <laughs> ทุกคนก็กระหน่ำซื้อตะกักตุนกันหมดเลยฮะ <sighs> ไม่รู้จะทำไงดีนะครับ เล่าให้ฟังว่า SK Hynix เนี่ยมีกำลังผลิตประมาณ 1.8 ล้านเวเฟอร์ต่อเดือน บางคนอาจจะบอกว่า 240,000 แผ่นทิ้งไปคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง คือสิ่งที่เขาออกมารายงานเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มันมีการเสีย 240,000 แผ่น แสดงว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ในระบบการผลิต อันนี้เป็นแค่ขั้นแรกของการเสีย เดี๋ยวจะมีอีกหรือเปล่าจะมีอีกกี่ระลอกก็ไม่รู้ แล้วถึงเวลาจะหาสาเหตุเจอไหมจะแก้สาเหตุได้ทันท่วงทีหรือเปล่าจะส่งผลต่อปริมาณแรมที่ผลิตได้ออกสู่ท้องตลาดมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งโอ้โห งานนี้นะฮะมูลค่าเสียหายเนี่ยเขาบอกว่า ประเมินคร่าวๆนะฮะ SK Hynix บอกว่าคร่าวๆคือ 60,000 ล้านบาทเป็นเรื่องครับ <laughs> ซึ่งรายได้ของ SK Hynix ตอนนี้คือการผลิตแรมเป็นหลักเลยนะครับ 80% ของรายได้ของโรงงานนี้นะครับผลิตจากแรมเป็นหลักถ้าเขาผลิตแรมไม่ได้เขาก็จะมีปัญหาขึ้นมาทันทีนะครับ พูดแล้วเหนื่อยใจเนาะการ์ดจอก็ ไม่มีทีท่าเลยนะฮะวันก่อนเห็นอะไรอ่ะ1050 Ti อ่ะการ์ดจอแบบโบราณเลยอ่ะโห 14,000 1650อ่ะตัวใหม่หน่อยนะแต่ว่าเป็นรุ่นล่างๆ1650ขายกัน 9,900 กว่าบาทโอ้ไม่ไหวครับ SSD เดี๋ยวมีข่าวหนึ่งเดี๋ยวรอดูนะฮะมีข่าวดีเกี่ยวกับ SSD นิดหนึ่งนะฮะแต่ว่า ลืมไปครับบอกคุณผู้ชมช่วงท้ายด้วย วันนี้เป็นข่าวสำหรับวันศุกร์ใช่ไหมครับก็ผมทุกทีเนี่ยผมจะเล่าข่าวแล้วผมก็จะเว้นเสาร์อาทิตย์ไปใช่ไหมครับเพราะว่าเราทดลองช่วงแรกว่าเราจะใช้พลังงานของเราดูว่าถ้าเราสามารถทำข่าวได้ทุกวัน วันละ1ข่าววันละ1คลิปจันทร์ถึงศุกร์มาตอนเที่ยงอย่างสม่ำเสมอ เราจะทำได้ไหมนะครับพอผ่านมาระยะหนึ่งเนี่ยตอนนี้เดือนมิถุนายนเราทำได้แล้วแล้วเราก็เริ่มรู้สึกสบายตัวขึ้นนะเราก็หาเรื่องใส่ตัวนะครับอยู่ดีไม่ว่าดีนะครับใช้คำนี้ก็ได้ <laughs> ก็คือพอเราเริ่มสบายตัวมากขึ้นเราก็เริ่มคิดต่อแล้วนะครับว่าเอ๊ะ ตอนนี้เสาร์อาทิตย์ คนที่เป็นแฟนล้ำหน้าโชว์ไม่มีข้อมูลข่าวสารให้บริโภคนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่างั้นเดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะเริ่มสัปดาห์แรกเราจะทดลองทำคอนเทนต์สำหรับเสาร์อาทิตย์ซึ่งไม่ใช่ข่าวล้ำหน้า แต่จะเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าบริโภคง่ายๆนะฮะเป็นแบบว่าเรื่องที่แบบสบายๆเบาๆเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับนั่นก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันนั่นเองผมจะเอาแอปพลิเคชันใหม่ๆแอปที่น่าสนใจนะครับหรือบางตัวอาจจะเป็นแอปที่ลดราคาอยู่ตอนนั้นอาจจะแบบ 1.99 แล้วลดเหลือ0 บาท 0 เหรียญนะฮะเอามาดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับซึ่งไม่รู้ว่าพอเราได้ข้อมูลมามันทันเสาร์อาทิตย์นั้นหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆคือพรุ่งนี้วันเสาร์และวันอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นี้คุณจะได้ดูเรื่องของแอปยังไม่ได้ตั้งชื่อช่วงเลยนี่พูดสดๆได้เนี่ยคือถ่ายอยู่แล้วก็คิดเลยว่าจะทำแอปนะฮะ เดี๋ยวขอไปตั้งชื่อช่วงพรุ่งนี้มาดูแล้วกันพรุ่งนี้เปิดเข้ามาตอนเที่ยงคือเราจะยึดแนวเที่ยงนี้ไว้จันทร์ถึงศุกร์เป็นข่าวล้ำหน้าเสาร์อาทิตย์เป็นเรื่องของแอปมาตอนเที่ยงเหมือนกันติดตามชมนะครับ
ล้ำหน้าโชว์